We success.
เย้
Non-immigrant visa.
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเราเราเวียนเทียนแต่จริงๆเวียนเทียนเวียงจันทร์มันเป็น
เราถึงด่านพรมแดนหนองคายแล้วนะคะ ร้อน ตอนนี้พี่อีทกับพี่สุกิตกลับแล้วกลับเชียงคานแล้วส่งเรามา ขอบคุณพี่อีทมากๆเลย กับพี่สุกิตมากๆเลย ขับรถมาส่งเรา พอดีแกมาทำพาสปอร์ต ตอนนี้เรากำลังข้ามไปลาวนะคะ เดี๋ยวเราพาไปทัวร์เวียงจันทร์พาเบนนี่ไปทำวีซ่า Non-o นะคะเพื่อนๆอันดับแรกกดเงินก่อนนะคะ Welcome to เวียงจันทร์ Let's go พร้อมไหม Are you ready?
ใช่ใช่
โอ้อันนั้นคือคาสิโนนะคะ
Where we go? Ah.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเข้าไปในลาวนะ เราก็จะต้องกรอกข้อมูลนะคะ จะได้แบบแบบนี้
เจ๊นั่งรถตู้เข้าเวียง มิดแวน
มีแล้วค่ะ
What do you say, Moose?
You say um he have minivan.
Yeah, yeah, but we already have.
<laughs> อืม
You fight.
<laughs>
สวัสดีครับ
China.
Okay.
Uh, and the, and the government, they were fighting this and getting into a, a village like we're getting into now, right?
ครับ
ขอบใจหลาย ๆ
บาย
Suave.
So down here there's something called the fountain.
The fountain, okay.
Yeah, and that's the only thing you can do at night time here because it's uh, there's like eating places all around the fountain.
อาหารเช้าจะอยู่ที่ชั้นสองค่ะ
บัตรอาหารเช้า
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงเก้าโมงครึ่ง ส่วนตัวนี้จะเป็น Wi-Fi password ค่ะ
Wi-Fi
Thank you คือตัว password นะคะ
ราคาที่พักนะคะ We Hotel Standard หนึ่งพันสิบ
อยู่ชั้นไหนชั้นห้า
ชั้นห้า
ขอกุญแจ Nice.
<laughs> ข อบคุณค่ะ
That's a little bit away from the road, yeah.
เราจะนอนคืนนี้ ห้องราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทที่ลาว เป็นเยี่ยงไร แตกต่างจากประเทศเราไหม เพื่อนบ้านของเรามีตู้เย็น You think it for free เป็นนี่ฮ่าคืน นี้
No, it's not.
คืนนี้เรา ไม่ต้องห่วง
The water and coffee is, but this is not.
เราไม่ต้องห่วงแล้ว เรามีมาม่า ทีวี ก็มีแอร์ ตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะทำงาน แล้วก็มีห้องน้ำ พามาดูห้องน้ำ วู้ห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ น้ำอุ่น แต่ว่าไอ้ตัวนี้ทำไมมันน่ากลัวจังเลยอ่ะ คือ มาเพื่อนๆ ก็ข้ามมาที่ลาวแล้วนะคะ ก็ยินดีต้อนรับเปิดคลิปนิดนึง เออ ถ่ายมาตั้งเยอะแล้วนะคะ เพิ่งได้มาทักทาย ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบสี่โมงแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จากเชียงคานมาหนองคายเนาะ ก็ <laughs> เมามอยกับไปดูรถด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าหลายอย่างเจอพบปะหลากหลายนะคะ แต่ว่าวันนี้รู้สึกแบบว่าได้เจอคนดีๆเยอะแยะเลยนะคะ มีแต่คนใจดีเลย แล้วก็เมื่อกี้ก็ได้แชร์ เอ่อ <laughs> ตอนที่เราจะเข้ามาที่ เอ่อ ที่เป็นที่ใน ในตัวเมืองเนี่ยนะ ในที่โรงแรมของเราเนี่ยนะ เป็นนี่ก็ทักทายคู่รักนะคะ จากประเทศฝรั่งเศสนะคะ เธอ เธอจะไปไหนเลยมาแชร์แท็กซี่ไหมอะไรอย่างงี้นะคะ ก็เพื่อนๆอยากจะแนะนำว่า เอ่อ ของโบเนี่ย เขาคิดค่าบริการ ถ้ามาสองคนเขาคิด สี่ร้อย แต่ถ้าเกิดหกคนเขาก็จะคิด หกร้อย ก็เหมือนคิดคนละสองร้อยนะคะ แต่ทีเนี้ยบางที่บางคันเขาก็คิดคนละร้อยนะคะ ก็ต้องไปถามแท็กซี่หลายๆคนหน่อย ก็คือเบนนี่ เอาวันนี้อารมณ์แบบว่าขี้เกียจถามหลายๆคน แกก็โอเค หกร้อย ต่อมา ห้าร้อย ได้ไหมนะคะ ก็เลยได้คนละ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ นี่ก็จะเป็น เอ่อ กลยุทธ์ของการเที่ยวสไตล์ฉบับเบนนี่ ก็คือประหยัดนั่นเอง เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวก็อาจจะไปหาร้านนวดไปหากินข้าวไปหาเดินที่แบบว่าเขาจะมีน้ำพุมีแบบร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวโบก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะว่าเออถ้ามาลาวเนี่ยเออแบบอยากมาดูลาวหรือว่าอยากเห็นบรรยากาศอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะเดี๋ยวโบจะถ่ายให้ดูนะคะ You want haircut?
Um, I think like uh,
Shit, shit to go.
I think it's like one hundred baht or something. Just
Benny, here, photo. Tomorrow you can take photo here.
okay.
นี่เราเดินมาถึงน้ำพุแล้ว
Oh, let's go down here. No, I don't think you will find it for the
Yeah, they should set up some restaurant around here,
Yeah, but where is the restaurant?
like right Italy. Yeah, there.
Yeah, but this is not correct for you.
This is, this not the one. จุดไฮไลท์ของเราเมื่อก่อนเบนนี่บอกว่ามันจะเป็นร้านอาหารตรงนี้เป็นแบบตลาดอะไรอย่างงี้แบบนั่งกินข้าวชิลๆร้านอาหารรอบๆน้ำพุแต่ตอนนี้เหมือนเขาปรับใหม่หมดเลย
Um,
ลองมาช้อปปิ้งที่เราดูกันนะโอ้โหตลาดใหญ่มาก
That's good price.
How much per one?
For, uh, forty-eight thousand
Forty-eight thousand. Give forty-eight thousand give how much in Thai baht?
That's uh, like uh, ninety, ninety baht.
Ninety baht.
Nine zero.
And your cigarette thirty-one baht.
Thirty-one baht.
บุหรี่เบนนี่ซื้อสามสิบเอ็ดบาท
Good, good. Okay. <laughs> Say hi to the camera.
No, Benny, no soon.
That's like one hundred and um, and fifty baht.
I want to bring home.
Have avocado. How is this?
Good. It's um, that stone oven now. No need for uh, สบายดีไหม You don't need it.
เจ้าสบายดีบ่ภาษาลาว
Aha. สบายดีบ่
สบายดีบ่ภาษาไทยสบายดีไหม
Okay.
ข้างบนจ้ะ
สบายดี
ก็ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมาแบบว่าอัปเดตเนาะเพราะว่าโบพาเบนนี่มาทำ Non-o วีซ่าเผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ โอเคเดี๋ยวจะมาบอกนะคะว่าเอกสารอะไรที่ต้องเตรียมบ้างนะคะ ก็หลักๆแล้วนะคะก็พาสปอร์ตเนาะพาสปอร์ตของเจ้าตัวที่ที่ยื่นนะคะ ก็คือจะเป็นพาสปอร์ตเบนนี่ ก็โบก็จะสำเนาไว้เยอะแยะเลยนะคะเนาะ ก็มีพาสปอร์ตแล้วก็มีตัว statement นะคะ statement นะคะย้อนหลังหกอ่าย้อนหลังสามเดือนนะคะเอกสารแต่งงานก็ทั้งไทยแล้วก็ทั้งเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ เวอร์ชันของประเทศเดนมาร์กนะคะอันนี้เอกสารเดนมาร์กแล้วทีนี้โบก็เอาไปแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ยื่นกงสุลเนาะยื่นกงสุลเขาก็จะออกเอกสารที่ชื่อว่าคอรนยี่สิบสองนะคะก็จะเป็นหลักฐานการแต่งงาน ฉบับ ไทยเรานั่นเองนะคะจะเป็นหน้าตา หน้าตา แบบนี้ค่ะ นะคะ ทะเบียนบันทึกฐานะแห่งครอบครัวนะคะ Around here.
Go come back.
No, we will we will จะไปเดินเล่น
โอ้เดินเล่นเนาะโอ้เจ้าเจ้าเดินเดินเล่นไปทางนี้อันไปไปทางประตูไซเลยเหรอ
แสง อืม
เลยเจ้าขอบใจเด้อ
ประตูชัยขอบคุณจ้า
เลย เลี้ยวขวาไปประตูไซเลย
มีเรียบร้อยค่ะจองคิวเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ อ่ากาแฟเตรียมเตรียมมาเรียบร้อยจ้า ขอบใจหลาย
เจ้าขอบใจหลาย
เจ้า เบนนี่ you don't you need ตอนนี้เท่าไหร่จ๊ะถ่ายรูป
ร้อยบาท
เอ่อเบนนี่ take photo ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมมี ฟอร์มมีหรือยัง มีแบบนี้
มีฟอร์มมีทุกอย่างเหลือแค่รูปเหลือแค่รูปถ่าย
ใส่ที่อยู่อะไรมีแล้ว
เอ่อ
ที่อยู่ที่ไทยใส่แล้วใช่ ไหม
We don't we we don't want the paper. We have the paper.
เอ่อเตรียมอะไรมาเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ถ่ายรูป
เดี๋ยวถ่ายรูปก๊อปปี้ลาวสแตมป์ก๊อปปี้แล้วยัง
เอ่อ เตรียมมาหมดแล้วค่ะ
วีซ่าลาวอ่ะวีซ่าลาวตัวสแตมป์ที่ด่าน ผมน่าจะว่าไม่น่าก๊อปมันเป็นสแตมป์วันที่วันที่ในเล็กๆอ่ะสี่เหลี่ยม
Can we just get the picture?
เอาเดี๋ยวเอารูปภาพก่อน
Picture.
เดี๋ยวต้องเข้าไปข้างในแล้ว จะไม่ทันคิวแรกเลย กับ เอกสาร ขนาด สามจุดห้าคูณสี่จุดห้าเนาะ
ครับครับครับเอามีอย่างนี้
ถ่ายรูปด่วน แล้วก็ copy เอกสาร แล้วก็แต่ booking appointment นี่เราน่าจะต้อง book มาก่อนนะ ไม่งั้นเสียเวลานะ เป็นสาย support นะ เดี๋ยวเราจะไปสำเนานะคะ
ก๊อปปี้เหรอครับ นะครับก๊อปปี้
แผ่นเท่าไหร่คะ
แถวละสิบบาท
แผ่นละ
เอาให้ก๊อปปี้ 对对。
เอาหน้านี้กับหน้านี้นะคะ หน้านี้กับหน้านี้ ยี่สิบ อืม
I think we should find a place to get a cup of coffee and sit and look. Hey, we have to stay here the weekend. We are trapped. Yay!
<laughs> Crazy man
Beneath.
เวลาเบนนี่แกมาที่นี่คนเดียวเนาะแกจะพักที่โรงแรมแถวนี้ แหละ
I think it's there somewhere.
เพราะว่ามันใกล้สถานทูตไทย
ครับครับ
I have heart they still give you heart เป็น <laughs> ไปยื่นเอกสาร Non-o นะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เอ่อยื่นเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยรวดเร็ว เรียบร้อยเอ่อคิวแบบมันเร็วมากเลย คนไม่เยอะ เมื่อก่อนคนจะเยอะเนาะ แต่ว่าพอเราขอวีซ่า Non-o เนี่ยมันก็จะต้องใช้เวลานานหน่อยในการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดเป็นวีซ่าธรรมดามันก็จะได้พรุ่งนี้เลย แต่ว่าพอ Non-o เขาให้มารับวันจันทร์นะคะ ทีนี้ <laughs> เราก็เลยคิดว่าต้องเปลี่ยนแผนเนาะ ตอนแรกเราคิดว่าจะได้กลับพรุ่งนี้ ก็เลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆนะคะ ทัวร์เนาะเอ่อทัวร์ก็ติดอยู่นี่แล้วตั้งหลายวันเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันจันทร์ไปรับเอกสารตอนบ่ายโมง แล้วก็ เราจะไปวัง วังเวียง เราจะไปรถไฟแรงสูงนะ เดี๋ยวจะ ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ต้องไปซื้อรองเท้าก่อนนะโหรองเท้า กัดเจ็บ แต่ว่าตอนที่มาที่สถานทูตไทยอ่ะผ่านห้างใหญ่มากสองสองห้างว่าจะไปช้อปปิ้งสักหน่อย แต่ว่าเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราต้องไปกด เอ ที เอ็ม ละไปกดเงินเพราะว่าถ้าเราเอาเงินไทยจ่ายแล้วเขาทอนเป็นเงินกีบมานะคะ เพื่อนๆมันมันเราเสียเปรียบเยอะมากอะเสียเปรียบหลายบาทเลยแหละ เราก็เลยเออเดี๋ยวไปกดเงินกีบกดไปหา เอ ที เอ็ม แต่ว่าเพื่อนๆเบนนี่บอกว่าไปกด เอ ที เอ็ม ก็ต้องไปหาตู้ที่ปลอดภัยนะ มันจะมีแบบมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยอยู่แบบว่ายังไงไม่รู้เขาบอกให้ต้องไปที่มันมีคนเยอะๆหน่อย แล้วก็สถานทูตเวลาที่เราไปอ่ะมันจะมีคนที่เขาแบบว่าบริการกรอกเอกสารบริการจองคิวนะคะ เอกสารเขาก็มีแจกฟรีด้านในแต่เหมือนประมาณเขาก็แบบทำเป็นรายได้ของเขาอะเนาะคนไหนไม่รู้ก็อาจจะเสียเงิน เขาจะมีแบบว่าแบบฟอร์มอะไรนี่แหละ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปในสถานทูตข้างในมันก็มีเอกสารแจกฟรีเราไม่ต้องไปเสียเงินนะคะ ถ้าเกิดธนาคารแบบนี้น่าปลอดภัยนะคะเบอร์เกอร์กุ้ง How your burger เป็นนี้ Yummy
อร่อย
เออเราจะไปสถานีรถไฟแรงสูง จากเวียงจันทร์เซ็นเตอร์ไปประมาณแปดกิโลแสนห้ากีบ ต้องต่อราคานะจ๊ะ ถึงจะ ถึงจะได้สามสามร้อยบาท
Road This is road.
Yeah, but you prove right? One, two.
ສຳລັບທ່ານຜູ້ໂດຍສານທີ່ຫາກໍຂຶ້ນລົດ ກະລຸນາເຂົ້ານັ່ງຕາມບ່ອນນັ່ງປະຈຳທີ່ທີ່ເຫຼືອໄວ້ຂອງທ່ານ ທ່ານໃຫ້ຄວາມຮ່ວມມື ພວກເຮົາໃກ້ຈະເຖິງສະຖານີວັງວຽງ
And you go pick up when it's party.
Ooh.